นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวตา เอาให้รวยกับน้องกินนะคะ อันนี้ตาซื้อมาในราคา22 บาทนะ22 บาทได้ซองนี้มี4ซองนะคะ อันนี้เป็นอะไรล่ะ แซลมอนแอนด์ทูน่านะคะของคิตตี้ลิฟเนาะ จะสั่งใน Lazada นะคะเดี๋ยวดูก่อน น้องอยู่ลักษณะไหน นะจะได้ตั้งกล้องถูก ไม่เห็นนะคะ แต่มารวยออกไปแล้วแหละ ไหนดูดิ F2 F2 มีบางคนว่าแอบแล้วเห็นได้ไงนั่นสิ อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ มาแล้วได้ยินเสียงแล้ว อยู่ไหนล่ะ เว้ เว้ เงี้ยว เงี้ยว อยู่ไหนอะ เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยวอ๋อมาแล้วมาแล้ว รู้ตัวเนี้ยรู้เยอะ <laughs> เมื่อกี้กินไก่กระตับไปแล้วนะคะก็อันนี้ก็ เหลือขนมเนาะ ก็เมื่อวานเนี้ยตาให้น้องไปครึ่งหนึ่งนะคะกับอาหารเม็ดเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเหลืออีกครึ่งหนึ่งให้พี่รวยนะคะ มาแล้วรูปหล่อ <laughs> นั่งรอ นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน <laughs> อย่าทำกล้องพี่ตาล้ม โอ้ เสียงรถดังหน่อยค่ะทุกคน เสียงรถก็ดัง เสียงน้องก็ดังเนาะ ใช่ไหม ใช่ <laughs> มาแล้วพี่รวยมาแล้ว อ้าว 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 เอามาให้ พี่รวยเล่นปลาเส้นอยู่ในห้อง ดูดิ ดูมารวยนี่ ดูเขา ดูความเกเรดิ พักนี้อึสองรอบทุกคน บ่งบอกว่าเธอกินเยอะมาก จ้ะ รูปหล่อ หล่อที่สุด หล่อที่สุดเลย อุ้ยออนด้วย โอ้ยรวย เดี๋ยวประตูพัง เด็กคนนี้นี่ เธอนี่ ฉันเลี้ยงแมวได้ลิงเหรอ หรือได้สไปเดอร์แมวฮะ ฮะ ดูน้องเล่นนะ น้องขี่จักรยาน <laughs> โอ้ย ขอโทษค่ะทุกคน แต่เอาอาหารของรวยให้น้องเนาะ กินอาหารพี่รวยเนาะ ครับ ครับ คนละครึ่งนะครับ คนเก่ง พี่ตาก็ เศรษฐกิจไม่ดี <laughs> YouTube ก็จะผ่าน100แต่ละเดือน งานพี่ตาก็เยอะ อันนี้ครับ คนเก่ง ค่อยๆกินนะ นี่แหละค่ะ เขากินข้าวไปแล้วนะ อันนี้คือเสริมให้เฉยๆนะ ครึ่งซองนะคะ แบ่งกันกับพี่รวยนะคะ เดี๋ยวตาออกมาใหม่ เสียงดัง ร้องทำไมเนี่ย อืม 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 โอ้หมดแล้วทำไงดีล่ะคะ หมดแล้วอ่ะ ขอตังค์ดิเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ โอ้ โหที่สุด อ่ะ แง่ แง่ว กลับมาอีกทีพี่รวยกินหมดแล้วค่ะ ทำไงดีอ่ะ พี่รวยกินหมดแล้วอ่ะ เนี่ย เหลือแค่เนี้ย อ่ะอีกหน่อย เหยียบไม่ถึงขอโทษนะคะทุกคน เดี๋ยวตาเอาอาหารให้เขาอีกหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตาไม่ได้ออกมาแล้วนะคะ ตาจะเขียนนิยายต่อเนาะ คลิปตาเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ตาก็ให้ดูพัฒนาการของเด็กๆนะคะ เพราะว่าตาไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรนะ คือให้เห็นแบบเรียวๆเนาะ นี่แหละวิธีการเลี้ยงแมวของตานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามมารวยติดตามน้องนะคะ ขอบคุณค่ะ